I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm 3 steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept. All my nightmares of me at 40, life's a wreck. See my dad, he in debt. And my
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ผมแชมป์300นะฮะวันนี้เรามานอกสถานที่ทุกที่เห็นอยู่ใน300 การาจครับแต่วันนี้เรามาอยู่ในงานรถซิ่งขึ้นตึกครั้งที่2ครับจัดขึ้นโดยพี่เอกคอนเนชั่นนะครับวันนี้เรามาดึกหน่อยเพราะจริงๆแล้วเรามาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าคนเยอะมากนะฮะสำหรับงานนี้ใครหลายๆคนก็อยากจะมาเที่ยวงานนี้เพราะว่าเป็นงานรวมรถซิ่งที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้เราอยู่ในชั้นที่1ครับจะรวมรถตาม car club ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสปอร์ตรถ eco car รถที่เป็นหายากๆมีให้คุณครบครับเดี๋ยวเราพาเดินชมงานของ Car Connection รถซิ่งขึ้นตึกครั้งที่2กันครับไปเดี๋ยวเราพาไปเดินดีกว่า
Think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm 3 steps ahead of every move, now that's a check. Yes, they wanna know my secret, it's because I never slept.
คันนี้ไม่ธรรมดาฮะ CN9A เป็นรถ Evo 4 แท้แต่กำเนิดซึ่งสมัยก่อนเราทำไมถึงมาเจาะลึกคันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนว่าซึ่งสมัยก่อนคันละ 400,000 บาทเองผมเคยไปต่อพี่น้องคาคอนตอนนั้นเขาเปิด 480,000 กว่าบาทผมต่อพี่น้องคาคอน 400,000 บาทวันนี้คันนี้ต้องมีล้าน2ล้านอ่ะต้องมีล้าน5จนถึง2ล้านอ่ะเพราะว่าเป็น CN9A เป็น Evolution แท้ออกจากโรงงานเลยครับก็เป็นคันหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับงานนี้เพราะว่า Evo แท้ๆจะไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะเป็น Evo ทำนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อครับ
And my fans are quite obsessed, I owe 'em everything, I'm blessed. Made a living making art and aiming closely at they neck. If you think I'm
เรามาสะดุดตาครับกับรถโฟล์กเต่าครับหลายๆคนเนี่ยจะเห็นรถโฟล์กเต่าในงานที่แบบเป็นรถเดิมๆสวยๆครับเราก็จะเห็นงานเนี่ยเห็นรถเต่าสวยๆเพียบเลยครับไม่ว่าจะเป็นเต่าเปิดประทุนเต่าธรรมดาโป่งเหลี่ยมโป่งมนมีให้คุณเลือกเยอะมากนะฮะในส่วนของเต่านะฮะตอนนี้มูลค่าของโฟล์กเต่าราคาขับขยับขึ้นเยอะมากเพราะว่าตอนนี้นะฮะปิดรายการผลิตเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าโฟล์กเต่านะครับก็เป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมผมชี้เป้าให้แล้วกันสำหรับคนที่กำลังจะหาซื้อรถที่สะสมโฟล์คบิทเทิลเปิดประทุนเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมมากๆนะฮะ เราเดินมาเราสะดุดคันนี้ฮะ 370 Convertible หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันพิเศษตรงไหนวะคือส่วนใหญ่ 370 บ้านเราจะเป็นหลังคาแข็ง Convertible หรือ Roadster เนี่ยหายากมากนะฮะในตลาดวันนี้มีให้คุณดูและยังไม่พอคันนี้แม่ง Nismo ด้วย ใส่ part Nismo ทั้งคันครับเนี่ยใครที่กำลังหาสะสมหรือหาใช้อยู่นะ ชี้เป้าให้อีกหนึ่งรุ่นแล้วกัน 370 ตอนนี้ราคาเปิดประทุนเนี่ยมีตั้งแต่ล้านปลายถึง2ล้านต้นราคาโคตรแข็งครับ ผมว่านะใช้ขาดทุนไม่เยอะแล้วก็หายากด้วย ใช้ง่ายใช้ได้ทุกวันคุ้มค่าคุ้มราคาครับในส่วนคันนี้ครับอีกคันหนึ่ง S15 เปิดประทุนในเมืองไทยมีน้อยมากนี่คันนี้มาทรงเป็นอเมริกาเลยครับโคตรเดิมสมัยก่อนคันละ 5-6 แสนครับ แต่วันนี้ราคาทะยานคันละ2 ล้านกว่าเรียบร้อยแล้วสำหรับซินเวีย S15 นะครับนี่ วาเลียต้าถ้าอ่านผิดต้องขอโทษนะแล้วพรุ่งนี้เราจะติดกับคำว่านิสสันซินเวีย S15 เปิดประทุนครับ เป็นรุ่นหนึ่งชี้เป้าอีกหนึ่งคันเหมือนกันถ้าใครที่หาอยู่ก็ไม่มีราคาตายตัวไม่มีราคากลางซื้อจากความพอใจล้วนๆครับ
Aiming closely at they neck. If you think I'm not a threat, I'm like, eh, incorrect. Yeah, she call, I put her on block list.
เราเจออีก2คัน วันนี้เราหารถแปลกๆแล้วกันโซเยอร์ครับโซเยอร์เป็นแฝดของซูเปอร์ครับนี่ก็หายากส่วนอีกคันหนึ่งเป็นนิสสัน GTO ครับ minor change ละเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ราคากำลังขึ้นครับและจับต้องพอได้ GTO ประมาณล้านกว่าบาทโซเยอร์ 7-8 แสนแต่ไหวก็ 3-4 แสนเองตอนนี้ขยับขึ้นแล้วครับอ่ะก็เป็นอีก2รุ่นที่น่าจับตามองกันครับไปเดี๋ยวเราไปดูในมุมของคันอื่นกันต่อครับตอนนี้รถเริ่มลงมาแล้วนะฮะ เริ่มลงมากันเยอะแล้วนะครับ
I think I'm playing chess, I see a king, I'm at his neck. I'm three steps ahead of every move, now that's a check.
นี่ครับตัวแรงจากนากาโอกะครับนิสโมที่เราเคยไปถ่ายคันละ30 ล้านอยู่นี่ฮะกำลังขับลงนะฮะกำลังขับลงอยู่นะฮะแล้วก็สเปคเนอร์นะฮะสเปคทูเนอร์นะครับ โคตรโหดอ่ะ3คันที่ไล่ลงมานี่3คัน100 ล้านอ่ะ ไป
Yes, we was living check to check. Now my shirts are getting pressed. You're gonna see me.
เราจะมีขบวนพาเหรดสุดท้ายที่กำลังเลื่อนลงมาเนี่ยที่เราจะเห็นทันนะฮะผมบอกเลยว่า เซตนี้โคตรโคตรพีคอ่ะ จะมีไม่กี่ครั้งและจะไม่มีไม่กี่ครั้งที่จะได้เห็นแบบนี้นะฮะ การรวมตัว Fast and Furious ในประเทศไทย มีรถหลายรุ่นมากนะฮะนี่R34 ครับไบอันนอคอนเนอร์ถ้าคุณจะเห็นใน Too Fast Too Furious นะฮะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างคันหน้านี่ก็ไม่ธรรมดานะ Huracan Spyder นะฮะ Vorsteiner ทั้งคันเดี๋ยวเราเดินขึ้นมาดีกว่าป่ะ ชั้นบนนี้เป็นชั้นที่พีคที่สุดครับเป็นรถที่เยอะที่สุดในงานนะฮะใครที่กำลังจะหาชมรถสวยๆรถหายากๆนะฮะชั้นนี้แหละโคตรทีเด็ดเลย อันนี้ฮะเรามาเจอ Fast and Furious อีกคันหนึ่งฮะอันนี้รถคุณแม็กโคเอ็มนะฮะรถคุณแม็กโคเอ็ม นะฮะ อันนี้ก็อยู่ใน Hobbs and Shaw ด้วย นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ เฟี้ยว สวัสดีครับพี่จิ๊บครับนี่มาจากทีมงานพรรคพวกกันครับ
ครับผม
กลับแล้วครับ
กลับแล้วครับ
แล้วรถผมอะครับ ไอ้เหี้ยกลับกันหมดแล้วรถก็ยังอยู่นี่เลย เดี๋ยวอันนี้ก็
แต่มาหลายคันน่ะ
มาคันเดียวมาคันเดียวอย่าเบาๆมาคันเดียว
เอ้ย
นะฮะ ตอนนี้พี่จิ๊บครับฝากติดตามช่องจุ๊บจิ๊บด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขึ้นด้านล่างให้นะฮะนี่มาจากพรรคพวกกันนะฮะเบาฟุ้งนะครับ เดี๋ยวเราทักทายกันบางต้นนะฮะนี่พี่ใหญ่นะฮะนี่สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับก็น่าจะกลับกันหมดแล้วนี่พรรคพวกกันนะฮะหัวหน้าทีมชิบหายตอนนี้รถกูอยู่ไหนวะเนี่ยเอากุญแจที่ใครวะเนี่ย <laughs> อันนี้พี่กิ๊กน้ำเงินกับพี่โบ้นะฮะ พี่เตี้ย พี่เตี้ยครับ
นี่ครับ
พี่เตี้ยครับ
นี่ครับโคตรสวยเลยครับ
ไล่ลงไปอย่างเงี้ยไล่ลงไปคุณเบนซ์อาปาเช่ฮะคุณเบนซ์อาปาเช่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศก่อนเบื้องต้นนี้เป็นของพรรคพวกกันนะฮะนี่ทีม โอ้ยเยอะมากเลยกูต้องทักทุกคนเลยอ่ะนะฮะอันนี้น้องโบ๊ทแฝดสยองนะครับ นี่น้องโมโตรพาซ่านะฮะ อันนี้คือบางส่วนของพรรคพวกกันนะฮะมีใครหลายคนที่เป็นทีมงานแล้วก็เป็นอยู่ในพรรคพวกกันนะฮะไม่ถ่ายไปได้ครับนี่มาจากดีคานะฮะฟีดไลท์นะฮะ ก็มาจากโอมดีคาบอกเลยว่าพิตตี้เด็ดมาก นะฮะ ไอ้ไง ทีมกล้องผมต้องเจาะเลยทีมจ้องผมต้องเจาะเลยนี่ดีคาครับ รถของคุณ อะไรนะรถดีคือเครื่องปรุงรถของคุณคือดีคาครับนี่มาจากดีคานะฮะภาสกรเจริญธรรมนะฮะเพื่อนผมเอง
Bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog like I'm in the big leagues. Told him that
รถมาเพียบเลยฮะบ่าวฟุ้งมีรถคุณแม็กด้วยคุณแม็กโคเอ็มนะฮะแล้วก็มีในส่วนของรถปอร์เช่หลายๆรุ่นที่หายากๆมากๆตอนนี้อยู่ในบูธของบ่าวฟุ้งนะครับผมเองก็เอารถมาคันหนึ่งเหมือนกัน รถส่วนตัวผมมาคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็ใครที่แวะเวียนมาก็จะคิดว่าเฮ้ยแม่งมาจอดได้ไงวะ ไม่อยากบอกว่าเส้นใหญ่คือ ผมขอร้องเขามาจอดครับพี่แผนก็เลยให้มาจอดครับนี่ รถของผมเองนะฮะในส่วนของวันนี้ภาพบรรยากาศของรถซิ่งขึ้นตึกครั้งที่2นะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าพี่เอกคอลเลคชันไม่จัดงานดีๆแบบนี้นะฮะยังไงวันนี้เดี๋ยวเราลาด้วยภาพบรรยากาศแล้วกันใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยวันนี้อาจจะไม่ได้เก็บมวลทั้งหมดของงานนะฮะเพราะว่าเรามาช้าต้องขอโทษจริงๆผมต้องติดงานที่โชว์รูมนะครับแต่บอกเลยว่าต่อให้ผมถ่ายให้ตายแค่ไหนคุณต้องมาเองแล้วคุณจะได้เสพกับบรรยากาศของรถสวยๆหายากๆกับงานคอนเนคชั่นครั้งที่2แบบนี้หวังว่าปีหน้าอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วย
100 seen the rap on the dash. They ain't catching up, dog. I'm moving too fast. I'm in the big leagues. Told her don't miss me. Ballin' like Houston. Ayy, feeling like Whitney. I need a bag, bruh. Send it through quickly. I'm making his dog like I'm in a big league.